เดี๋ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มื้อนี้
ครับ
มาพบกับอู๋นำไชยกับน้องแบงค์เช่นเคยนะครับ
ครับโอ้ดีใจนะพี่น้อง FC เนาะครับผม
ครับ
ที่ ติดตามอู๋นำไชยหรือว่าน้ำเชียหรือว่าเก่ามาเชียครับ
ครับ ครับ
พี่น้อง FC ถ้าได้เบิ่งคลิปมื้อนั้นเนาะ
ครับ
คืนวันพระครับผม
เลขต้นกล้วยครับ
แมนพากันขอให้พี่น้อง FC เพราะว่ามี พ่อแม่ FC เพิ่นขอมาว่าอยากให้น้ำเชียหรือว่าอูหรือว่าเก่ามาเชียหรือว่าน้องแบงค์นี่
ครับ
ขอเลขเนาะ
ครับ
ขอเลขอยู่ต้นกล้วยแคะ
ครับ
ซึ่งก็บ่เคยเห็นจักเทียครับผมตั้งแต่เกิดมาครับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยพากันขอครับ เป็นยังไงน้องแบงค์ เขาเลยเนาะครับ
เลขกล้วยครับ
ครับนี่นะครับผม
71
71ครับพี่น้องเนาะอันนี้เก่ามาเชียร์เห็นเด้อครับผมแต่ว่า
ครับ
หลานที่ซื้อปองกับแม่ใหญ่เนาะเพิ่นเห็นเป็น
ครับ
71แล้วก็โอ้เลขถูกบ่มาเนาะเกือบ
211 ครับ
ครับ
ถูกตัวเดียว
แต่ว่าไปเขาเลขแป้งเนาะที่น้องแบงค์ท่านะครับผม
ครับ ครับ
เจ็ด
แม่น71 แล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นปลาเล็กเพิ่นว่าเอาซี่ใส่เอาซี่ใส่ครับผมเพิ่นเว้าอยู่ครับผม
ครับ ครับ
ก็เป็น471โอ้ครับ ดีใจนะพี่น้อง FC แต่ว่า
มีไผ ถูกแหน่น้อครับ
ครับ ดีใจนำเนาะครับผม
ครับ
เอาไปเบิ่ง บรรยากาศใกล้ๆต้นกล้วย
ครับ
ได้ยินข่าวว่า จะทำพิธีอีกมีอีกกกหนึ่งนะครับผมเพราะท่านได้ขอเพิ่นเนาะมีอยู่สองกก
ครับ เพิ่งขอกกแรกไปครับ
สองต้น ครับ นี่ครับผม พี่น้อง FC ถ้าได้เบิ่งคลิป ขอโชคขอลาภขอเลขอยู่ต้นกล้วยก็จะเห็นเด้อครับผมอยู่ช่องอู๋นำไชยเนาะ
ครับ ครับ
นู่นต้นหนึ่งน้องแบงค์ส่องไปครับ ต้นนี้พ่ท่านได้ขอเนาะครับพ่ท่านได้ไปทายถ้ำ ครับจังใด วันพระ หน้า
ครับ
สิมา ตามเบิงให้พี่น้อง FC มาขอเบิงครับผม แต่ว่าเห็น แม่น้ำเชี่ยว่าสิ เลี้ยงเพิ่นอยู่น้อยๆอยู่ครับผม
ครับ
เพราะว่ากะ บ่ได้หลายครับผม ได้ผู้ละนิดละน้อย
ครับ
ก็ยังดีครับบ่ได้ ขาดทุน
หอมปากหอมคอนะครับ
ครับ จังใดพี่น้อง FC ก็ ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อครับผมติด
ในงวดต่อ ๆ ไปครับ
แม่นครับผม งวดวันที่1 มีนาคม
ครับ
กลับมาตามกันต่อ
ครับ
คืนวันพระจะมาขอกันอีกเด้อครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ หลังเลขออกเด้อครับผม
ครับ
เอาจังใดกัน มาตามกันต่อเนาะ
ครับ
มียังหลงเหลือว่าน้องแบงค์ โอ้เห็นบ่เนาะแต่ว่ากันลบไปแล้วล่ะครับผม เห็นอยู่แถวนี้แหละแต่จำบ่ผิด
ครับ คืนวัน
71นี่นะครับผม เลขกล้วยเนาะ
71 ครับ
ครับ นี่เป็นโชคเป็นลาภครับผม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าฐานเพิ่นก็จะให้โชคให้ลาภอยู่ครับ
ครับ
เอา พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม
ครับ
งวดต่อไปก็ได้ครับ
1 มีนาเนาะครับ
แต่ว่าน้องอูก็อย่าลืม หาตามแนวทางเด็ดๆดัง ๆ มาสู่พี่น้อง FC เด้อครับผม
ครับ
มีเลขเด็ดเลขดังจังไสก็ เดี๋ยวจะนำเสนอให้ครับผม
ครับ
ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ หลังเลขออกครับผม
ต้นกล้วยเนาะครับ
แมน เคยเห็นบ่ครับพี่น้อง
ปี
สูงบ่ถึงเมตรเลยครับผม โอ้ เอา มาบัดนี้ลุกขึ้นมา
ไปเฮาแบงค์ไปถามแม่ใหญ่กับเบ๊ปองกันนะเพิ่นได้เลข71ต้นกล้วยบ่
ไปครับผม
ครับ
ไปสอบถามบรรยากาศกับแม่ใหญ่เนาะ
ครับ
ครับเอา ตัดเลย กดแล้วบ่ เอาเนี่ย
เอาครับ
ถามยายปองดูบ้านนี้ยายปอง
ถูกเลขอยู่บ่ครับ
ถือกอยู่ ถือกนำอันกล้วยเตี้ยนั่นล่ะ
โอ้ย
เห็นชัดๆเนาะ
แม่ใหญ่ก็ถูกบ่ล่ะเนาะ
71
แม่ใหญ่เห็นซื่อๆ
แม่ใหญ่เห็นอยู่แต่ว่าแม่ใหญ่บ่ได้ซื้อแม่ใหญ่ลืมมันหลายมือแต่ว่า ยายปองเพิ่นก็ถูกอยู่เพิ่นบ่บอกแม่ใหญ่
ไอ้ปองซื้อคนเดียว
แม่ใหญ่เห็นคักๆหั่นล่ะ
ครับ
บัดรุ่นจังเอาใหม่
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยเตี้ยนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันได้
แบ่งอันตัวเป็นผู้รูปแบ่งเห็นบ่ซั่นน่ะ
บ่แล้วเห็นแต่71
ก็นั่นล่ะ 71นั่นล่ะเลขออก
71
7 เห็นหนึ่งอยู่
เออ
เออ
71เลขออก
บ่รู้จักนำมัน
อีแม่เล็กก็ยังว่าอั่น471เพิ่นไปนั่งเบิ่งอยู่นั่นเพิ่นเห็นสามตัวตรงๆเพิ่นยังบ่ซื้อ
อืม
ก็ยังว่าเลขออกตัวนี้เลขออกอยู่ต้นกล้วยน้อยนี่
อืม 471
นั่นล่ะ
71
อันนั้นสิพาเอาอีก
คืนวันศีลเนาะ
ขึ้นวันศีล
ปอมบักขามฮอดไสแล้วนะ
งวดนี้ละหมองเก้า
กูหลงกูหลง
คนสวยแต่งเสริมสวยถูกเลข ย้อมผมใหม่เลย
เอ้ยยอมผมรับอันถูกเลขเนาะ
รับดวงพอดีเป๊ะ ผู้นี้ผู้บ่ถูกเลขขอมหัวไว้
เปิดโชคเปิดลาภแล้ว
อื้อหือ
ก่อน
ไปเปิดดวงก็ได้ มีโชคอีหลี
มีโชค จากลอตเตอรี่กลายเป็น71จ้อย
เอาครับผมก็ได้เห็นแล้วเนาะครับผม โอ้เลขเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอีหลีครับ
แม่นคือกันเนาะครับ
แมน กับ
เลขต้นกล้วยแคระครับ
ครับ เกือบถือหมดทุกคนเนาะ
ครับ
ยกเว้นแม่ใหญ่เนาะ
ครับ ในครอบครัวเนาะครับ
<laughs> แม่ใหญ่ ครับ ก็ดีใจนะพี่น้อง FC พร้อมครับผม
เล็กๆน้อยๆกันไปเนาะครับ
ครับได้ผู้ละนิดละหน่อย
เอาครับ งวดหน้าเอาใหม่
แมนงวดหน้าเอาไหม
ไปบ่โดนบ่ถูกครับ
สู้ๆกันไหมครับผม
ครับ
งวดหน้าก็สู้ๆกันไหม จังใดก็ อูนำไชย
กับน้องแบงค์เนาะครับ
ครับ จะไป
ตามต่อให้คือเก่าเด้อครับ
ตามต่อครับ อาจจะเป็นนอกสถานที่พร้อมครับผมเนาะ
ครับ
เพราะว่า น้องๆก็มีเรียนหนังสือนำครับผม
ครับ
ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะ ได้หาแนวทางสะดวกสบายครับ
ครับ
ไปตามให้พี่น้อง FC เลขเด็ดเลขดังอยู่ไสก็จะนำเสนอมาให้เด้อครับผม
ครับ
ครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้
อู๋นำไชยครับ
น้องครับผม
กับน้องแบงค์นะครับ
ครับ จังใดก็ จะเกาะติดมาให้ครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าดีใจนะพี่น้อง FC ครับผม
ครับ ผู้ใดถูกกันแหน่น้อครับ
ครับ เลขก็บ่อยู่ไกลเนาะ
ครับ
ก็อยู่ภายใน บริเวณบ้านน้ำเชียเนี่ยแหละครับผม
ครับ ใกล้ๆตัวเจ้าของนี่แหละครับ
ครับ มื้อนั้นก็ ปู่มาเจิมไหมน้องโอ
ครับ
ปู่เพิ่นมาเจิ
เจิมรถเดะเนาะ
มที่ว่าเจิมบ้านไหมเพิ่นนั่งรถมา
เจิมบ้านครับ ครับ
เลขทะเบียนเพิ่นก็1447ครับผม
โอ้ย
ครับ
เกือบ
เลขออกอยู่ในนั้นล่ะพี่น้องเนาะ
ครับ เสียดายเนาะครับ
เสียดายครับผม
ครับ
เอา จังใดก็ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมกดติดตามไว้เด้อครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เนาะ
ครับ
ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำครับผมสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ
ครับ ครับผม
ครับ จังใดก็สำหรับ ที่ พี่น้อง FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ
ครับ
ครับเพิ่นก็ สอนนำ
ครับ
จังใดก็
ปรับปรุงแก้ไขครับ
ครับขอบคุณ
พยายามอีกต่อไปครับ
ครับ
ขอบคุณ คำคอมเมนต์ที่ สอนบอกตลอดเด้อครับ
ครับ
ผมจะนำไปปรับแก้ปรับปรุงกับน้องแบงค์อีกคือกันครับ
ครับ เพื่อ จะได้ ทำคลิปน่าชมขึ้นไปเนาะครับผม
ครับ ครับ
จังได้ก็เป็นกำลังใจให้ ลูกชายในเด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งจะมา
ครับ
ทำคลิปครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ น้องพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับน้องพี่น้องเพิ่นเลี้ยงปลานิ่นครับผม
ครับ
ปลานิ่นหลายครับ ไกลๆเพิ่นก็สิเป็นเพิ่นเลี้ยงงัวครับ
เป็นงัวครับ ไกลคักครับ
จังใดก็ เบิ่งบรรยากาศไปนำครับผมเนาะเบิ่งบรรยากาศไปนำ
ครับ
แต่ว่า บ้านนอกคอกนาก็มีหยังน่าชมหลายอย่างอยู่ครับผม เพราะว่า
บรรยากาศดีเนาะครับ
แม่นบรรยากาศก็ดีนำ
เมืองอีสานเรา
ครับ น้องแบงค์ยกขึ้นสูงๆนำ
ครับ
พุ่นละบัดนี้ก็หน้าก็จะเขียวสะอุ่มพุ่นละครับผม
ครับ
เขียวสะอุ่ม ตอนนี้ก็จะแห้งแล้งจักหน่อย
ครับ
เอา ถ่ายบรรยากาศไปนำ
ครับ
น้องแบงค์กับน้องอูถ่ายคลิปจะมีหยังฝากบ่ครับผม
ท้ายคลิปนี้ เดือน งวดหน้าขอให้
ครับ
FC ทุกคนหรือพ่อแม่พี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเด้อครับ
ครับ 1 มีนาคม
ครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบพระคุณ FC ที่
กดติดตาม
กดติดตามรับชมครับ
แม่นครับ ครับ
ที่บอกสอนแนวทางดีๆสำหรับคลิปนี้
ครับ
ขอขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ